เพราะว่าเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก็นั่งรถเข็นสามล้อไฟฟ้า ออก
อ๋อเหรอ
อ๋อไปด้วยได้
ไปซื้อ
อ๋อทำทำเอง
ไปวัดตลอด
อ๋อทำเองเลยเหรอ
ทำเองหมดค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ อยู่แบบไหนก็ได้ ใช้ชีวิตให้
นี่ยังยังยังเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลารู้ป่ะเนี่ยยังมีความรู้สึกนะ
ค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้ไปวัด
ค่ะ
โบราณ
ไปวัดโบราณ
วัดโบราณ
เมื่อวานไปช่วยที่วัดประชุม
อ๋อฮะ
เมื่อวาน
แล้วห้องครัวไหนตรงนี้ครัว
นี่ห้องครัว
นี่ค่ะ ห้องครัว
อ๋อ
ห้องครัวห้องนอนนี่เพิ่งมาทำ
เพิ่งมาทำทีหลังนี่ห้องครัว
อ๋อ
อันนี้ก็คือปรับให้มันเท่ากับแม่
คือปรับปรับที่ซิงอะไรก็คือปรับทำใหม่หมดเลยสามารถเออทำทำได้
อ่า
คือสมมติว่าถ้าจะล้างจานก็ เอามาถึงก็เสียบปึ๊บใช้ตัวนี้ใช้ปิดเปิดน้ำ
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่า ให้ทำก็ข้างๆไม่ทำอ่า
อ๋อเหรอแล้วเรา
จะช่วยพิเศษ
ทุบอะไรลงตัดให้เตี้ย
เราก็
ต้องตัดให้เตี้ยหมด
หมดเออ
ทำคือปรับปรุงใหม่หมดเลย
อ๋อ
ที่
ให้เตี้ยให้
ที่แก๊สที่อะไรก็คือปรับใหม่หมด
ทำได้ให้ถึง เมื่อก่อนมันสูง
เมื่อก่อนมันสูง
อ๋อนี่ปรับหมดเลย
ค่ะ
ตัดให้เตี้ยเตี้ยลง
คือทำให้พอว่าทำกับข้าวทำอะไรได้หมด
เออ แล้วแล้วถ้าอยู่คนเดียวก็ทำได้
ก็คือ
อยู่คนเดียว
กับข้าว
ทำได้ทำได้
ส่วนมาก
เออ
ครับ
จะจะอยู่คนเดียวตลอด เพราะว่าลุงกับลูกสาวเข้าสวนเข้าอะไร
แกแก ใช้ชีวิตแบบ
อ๋อ
คนเดียวเลยในแอเรียนี้
คนเดียวเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอทำตอนเช้าเช้านี่หกโมงจะลงไปทำกวาดขยะถูพื้นข้างล่างก่อน เสร็จแล้วก็ขึ้นมาทำข้างบน
ฮะ เออ ยังทำงานเหมือนเดิมเลย
ทำใหม่หมดเลย
อ๋อทำใหม่หมดแล้ว
เพราะว่าขึ้นข้างบนไม่ได้ก็เลยพ่อก็
ไม่ได้
อ๋อ
ทำ
อ๋อข้างหลังนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ แล้วทำครัวด้วยเองตัวเองเลย
ค่ะ ทำ
แม่แม่แม่ทำครัวเอง
ทำทำหมดทุกอย่างค่ะ
อ๋อ
ความสะอาดบ้านเลยก็ คือทำทำเองหมดเลย ทำยาก
แล้วแล้วคุณแม่ว่าอาบน้ำยังไง
ก็เข็นรถเข้าไปทำมี
มีห้องน้ำสำหรับแม่
อ๋อเหรอ
ห้องน้ำมีพ่อปรับเปลี่ยนให้เอาไป
อ๋อเดี๋ยวขอขอโชว์โชว์ นี่นี่นี่ทำเราทำพื้นนี่ใหม่ใช่ไหม
คือ
ค่ะค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่
อ๋อเหรอ
คือปรับปรุงใหม่หมด
จะไป
อ๋อปรับปรุงใหม่หมดเลย
เลย ค่ะ เพราะว่า
ราคาด้วย
มีฟาร์มมียาง
ค่ะ
เด็กได้ยางเออ
กี่ไร่
ห้าราย
หาได้
เออ
ห้าราย
ห้าไร่ถ้า สองปีกว่าก็ได้เดือนหนึ่งประมาณเกือบหมื่น
มาให้กำลังใจ
หนึ่งยา
นิดเดียว ยัง
เบื่อลูก จะได้ไปเที่ยวได้
จริงๆก็ไปอยู่ไปกับรถไปกับรถสามล้อ
ไปทุกที่ค่ะ
แกไปทุกที่ค่ะ
ไปวัดอะไรก็พา
เหลมเพราะทางนี้มาตัดสองที่
ลงทั้งตัวเลยนะพี่
ฮะ
ลง
ลงทั้งตัวเลย
ลงขาข้างนี้ลงก่อนค่ะเหยียบขาข้างนี้ก่อน
ใช่แต่ว่าทั้งตัวน้ำหนัก
ไม่ไม่หมายถึงว่าเวลาลงอ่ะเวลา
อืมใช่
น้ำหนักมัน
เดิน
ใช่ใช่
ต้องรับตรงนี้ทั้งตัวใช่ไหม
ต้องรับ ตรงนี้หมดเลย
เดินได้ไหม
เดินได้ค่ะ
เดินได้
เดินได้แต่ว่าเจ็บเพราะว่า
ค่ะ บางบางบาง
เจ็บเข่า
เจ็บ
บางทีมันทางนี้ส่วนมากมัน มัน
เหมือนว่ามันจะลงไป
มันมันลง
ลงไป
ง่าย
อ๋อ
ก็ก็ใช้สองอย่าง
ค่ะ
นะ หลังหน้าไปทำนะ
นี่แหละจะหมดสัญญาเดือนรู้สึกว่าเดือนมีนา
ไปไปทำไว้ดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวทางเดี๋ยวคอยดูที่บริษัทที่สุราษฎร์จะโทรมา โทรมาเมื่อไหร่
เป็น ทำไมต้องบริจาค
เพราะว่าทางโรงพยาบาลโคกับบริษัท
เป็น ยู โคโคยูโค
มาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออนู่นขอบผีผีเขา
ไม่ง่ายนะ
ง่าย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 ๆเนี่ย
เลย เออผีเขาเลย
อ่าครับครับได้ได้
เดี๋ยวที่ต้องให้กับก็ อ๋อ
ครับ
อ๋อพี่เดือนโทรกันเนาะ
เดี๋ยวโทรมา
ยังยังเป็น
สิบเอ็ดได้
ยังเข้มแข็ง
เก็บเห็นเหมือนเดิม
เรื่องอะ
แต่ที่นี่ประชาชาติชนะ
อะไร
เพราะว่าอยู่โต๊ะเด้งแต่เหมือนพี่น้องกัน จังหวัดสุไหงปาดี
โอ้เดิน
นั้นรถ
อ๋อ
ทุกที่
อ่ะเดี๋ยวเราหลานมาถ่ายเดี๋ยวเอาใครเอา ไว้ใส่
หมุน
จ้าขอบคุณ
นะครับ
เวลา
ค่ะ
ไว้เผื่อไว้ทำบุญ
ขึ้นคนเดียวขึ้นไม่ไม่ได้ตรงนี้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ต้องต้องต้องมาทางนี้ฮะ
ชัน
ต้องมาทางนี้อีก
อ๋อ
step หนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวว่าออฟไปตรงนี้ก่อนแล้ว
สักครึ่งหนึ่งเนี่ยมา step
ใจสุขกาย
ชวนกับกำนันเลย
ค่ะ
สมหวังและโชคดีนะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคครับ
จ้า ค่ะก็คุณแบบนั้น
ขอบคุณมากครับ
ครับครับไปแล้วครับครับครับ
จ้า
ครับ